ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่เพิ่งห่างจากคนที่คุณคุย หรือว่าเพิ่งจะเลิกกับคนที่คุณรัก ไม่ว่าคุณจะอยู่ใน status การรอคอยให้เขาติดต่อกลับมา การรอให้เขากลับมารักคุณ การรอให้ความสัมพันธ์กลับมาเป็นเหมือนเดิม Pick A Card ในวันนี้จะช่วยไขข้อข้องใจทุกคนได้ค่ะ เพราะควีนจะชวนทุกคนมา find out กันดีกว่าว่าที่เลิกกันไปที่ห่างกันไปแบบนี้ ในใจของเขาอยากจะกลับมาหาคุณหรือเปล่า หรือว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ มาจบทุกข้อสงสัยไปพร้อมกับ Queen H ได้ ใครที่เห็นคลิปนี้ห้ามเลื่อนผ่านเด็ดขาดเลยค่ะ เพราะมันเป็นของคุณ ดังนั้นฟังให้จบเลยนะคะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Queen H Channel ช่องที่เป็นมากกว่าการดูดวงค่ะ เราเป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษา แล้วก็เป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนค่ะ Positive Thinking Positive Way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำ Pick A Card กันในหัวข้อที่ว่า คนที่คุณคุยอยู่ด้วยที่เขาเงียบหายไป ห่างกันไป หรือว่าเลิกลากันไปค่ะ เขาคิดอยากจะกลับมาหาคุณหรือเปล่า หรือว่าเขาคิดยังไงกับคุณอยู่กันแน่ในตอนนี้นะคะ มาจบทุกๆข้อสงสัยที่ค้างคาใจไปพร้อมกับควีนได้เลยค่ะ วันนี้เนี่ยเรามาจัดเต็มกันแบบจุกๆค่ะ แอบ spoil นิดนึงนะคะว่าคำทำนายในวันนี้แม่นแบบฟาดมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นเตรียมน้ำเตรียมขนมเตรียมใจไว้ในตอนที่ดูนะคะ และถ้าฟังแล้วคิดเห็นยังไงค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์เรื่องราวของคุณหรือความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะคะควีนรออ่านทุกๆคนค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะคะ อยากบอกกับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading เพราะฉะนั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกันการขอคำปรึกษาการโค้ชการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ และวันนี้นะคะเรามีไพ่อยู่ทั้งหมด สาม กองให้กับทุกคนเลือกค่ะ ซึ่งควีนก็จะให้ทุกคนเลือกภาพสวยๆดังนี้นะคะ ภาพที่หนึ่งนะคะคือภาพนี้ค่ะ ภาพที่สองนะคะคือภาพนี้ค่ะ ภาพที่สามนะคะคือภาพนี้ค่ะ รักกล้องไหนชอบกล้องไหนเลือกได้เลยนะคะควีนเชื่อว่ามีเพื่อนๆที่น่ารักได้ทำ time stamp ให้เรียบร้อยแล้วด้วย I do appreciate a lot ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด super thanks เป็นค่าครูให้กันและกันด้วยนะคะ ใครกด super thanks วันนี้นะคะ ขอให้คำทำนายดีๆ เกิดขึ้นจริง ขอให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณทั้งคู่มีโอกาสกลับมาเป็นอย่างเดิมนะคะ สาธุ เก้าสิบเก้า ค่ะ ดังนั้นเนี่ยฝากด้วยนะคะ และถามว่าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เราไป take a deep look กันเลยดีกว่าค่ะว่า my prediction มีอะไรบ้างค่ะ so let's get started ค่ะ
She's a Mona Lisa.
Everyone's lining up to see her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her. You see her walking down the boulevard. She got the posture of a superstar. She looks so fly in those Gucci slides. Yeah, yeah, I wonder what she hides under her disguise. Yeah, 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 yeah. And all the girls around the world, they wanna be her. And all the dudes are trying to score like it's fever. She lives a double life, puts on a show. What's under the subtle smile, we'll never know. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ใครก็ตามที่เลือกภาพนี้เลยนะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่า คนที่ห่างกันไป คนที่เงียบหายไป คนที่คุณรอคอย เขาคิดจะกลับมาหาคุณหรือเปล่าคะหรือว่าเขาในตอนนี้คิดอะไรกับคุณอยู่บ้าง มาเจาะใจเขาแบบจุกๆ ไปพร้อมกับ Queen H ได้เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Super Thanks เป็นค่าครูให้กันและกันด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่กด subscribe ในวันนี้นะคะ don't forget to subscribe me below นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากช่องของ Queen ค่ะ และถ้าใครที่อยากเช็คดวงส่วนตัวด้วยกันอยากขอคำปรึกษาอยากโค้ชอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ หลังไมค์มาหารือมาพูดคุยกับ Queen ได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ Queen ขอเป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์ที่จะช่วยทุกคนไขข้อสงสัยและมีพลังงานบวกกลับไป การันตีด้วยประสบการณ์การช่วยเหลือคนมากกว่า สองหมื่น คนทั่วโลกค่ะ หลังไมค์มาพูดคุยกับ Queen ได้นะคะ so if you're ready นะคะ Queen มีไพ่อยู่ในมือเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าคำทำนายเป็นอย่างไรบ้างค่ะสำหรับไพ่ที่ได้รับนะคะอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างค่ะ คุณรู้สึกถึงคนที่ห่างกันไปแล้วก็รอคอยการกลับมา ซึ่งแน่นอนค่ะ คนที่ดูคลิปนี้อยู่ควีนก็ pretty sure ว่า you're waiting for him right now นะคะ คุณกำลังรอเขาอยู่ในตอนนี้ค่ะ แต่คุณรู้ไหมว่าอันที่จริงแล้ว he has been waiting for you too ค่ะ เขาเองก็กำลังรอคอยคุณเช่นกันค่ะ You got the first one นะคะคือ Seven of Pentacles ค่ะ The next card นะคะคือ Five of Cups ค่ะ and the last one เลยนะคะคือ Four of Cups นะคะ I don't know what happened to you in the past. ควีนไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจากในอดีตที่ผ่านมา แต่ควีนรู้ว่า at this point he's very missing you right now. เขาคิดถึงคุณมากๆ thinking about you a lot and he can't get you off his mind. และเขาไม่สามารถที่จะเอาคุณออกไปจากหัวได้ค่ะ ตั้งแต่ที่เขาห่างหายกับคุณไปนะคะ ตั้งแต่ที่ไม่ได้เจอกันไม่ได้คุยกัน หรือว่าเลิกรากันไปสำหรับบางคนค่ะ จากการที่เขาไม่ค่อยดื่ม เขาก็หันหน้าเข้าหาแอลกอฮอล์ทุกๆวันเนี่ยดื่มเพื่ออะไร ดื่มเพื่อที่จะ forget about you, forget about the memories that you have sharing together in the past. พยายามที่จะลืมทุกอย่างที่คุณและเขาทำร่วมกันนะคะ พยายามที่จะลบล้างความทรงจำในอดีต โดยเฉพาะความทรงจำดีๆ ที่พวกคุณทั้งคู่ได้ใช้เวลาร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการคุยกัน text กัน overnight การที่ไปเที่ยวด้วยกัน การออกเดทด้วยกัน หรือแม้กระทั่งว่าการที่เขาซื้อดอกไม้มาให้คุณ หรือว่าการที่เขาและคุณเล่นมุกตลกใส่กัน ทุกๆอย่างมันฝังอยู่ในหัวของเขานะคะ และเขาคิดถึงคุณมากๆเลยค่ะ ไม่มีวันไหนที่เขาไม่คิดถึงคุณเลย เขาพยายามดื่มอย่างหนัก เพื่อที่จะได้ forget all about you แต่ว่าเขาไม่สามารถทำได้ เพราะทุกๆวันเขาเฝ้ารอแต่คุณค่ะ ไม่ว่าคุณจะเท็กซ์หาเขาก่อน หรือไม่ได้เท็กซ์หาก่อน หรือว่าตอนนี้มีการบล็อกกันไปเกิดขึ้น แต่เขารอโอกาสที่จะกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ เขาคิดในทุกๆวันถึงความน่ารักของคุณ ความสดใสของคุณ และเขาต้องการที่จะกลับมาในชีวิตของคุณค่ะ เขาคิดอยากจะกลับหาคุณอยู่ตลอดเวลาเลย ไม่มีวันไหนที่ไม่คิดถึง The more he drink, the more he dance, the more he love you, the more he realize you are important to him and he really wants you to be in his life. ยิ่งเขาดื่ม ยิ่งเขาเมา เขายิ่งตระหนักรู้ว่าคุณคือคนสำคัญในชีวิตของเขา and he never ever forgot about you at all. ถึงแม้จะดื่มหนักขนาดไหน แต่เขาก็ไม่สามารถลืมเลือนคุณไปได้เลยค่ะ เขาเสียใจกับทุกๆการกระทำที่ได้เกิดขึ้นและเสียใจที่ณวันนี้ข้างๆเขาไม่มีคุณอยู่แล้วค่ะ จริงๆ คุณอาจจะคิดว่าก็แค่ text มาหาคุณ คุณก็อาจจะแบบ come back to him แล้วอะแต่ว่าในหัวของผู้ชายคนนี้มันมากกว่านั้นไง มันเหมือนมันเหมือนเขาอะมีอีโก้กับคุณเยอะมากๆ เขาพูดไม่ดีกับคุณไป เขาจะปฏิเสธคุณไป แต่ว่าเขาอะ เขาเหมือนแบบ เขาทำไม่ดีกับคุณไปแล้วเขาอยากกลับมาแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะต้องเริ่มต้นยังไงเนี่ยหรอปะไม่รู้ว่าจะต้องพูดแบบไหน แบบไหนถึงจะดีในการพูดออกไปแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ ถ้าพูดออกไปว่าแบบเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมอ่ะ มันก็จะเสียอีโก้ของเขาค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขา trying so hard to find the solution to come back to you ค่ะ เขาพยายามอย่างหนักค่ะ เพื่อที่จะหาวิธีการในการที่จะกลับหาคุณได้อย่างแนบเนียนที่สุด ง้อคุณให้ได้ดีที่สุด โดยที่ไม่ต้องเสียอีโก้หรือว่ากลืนคำพูดของเขาไป เพราะฉะนั้นสำหรับคำถามที่ว่าเขาคิดอยากจะกลับหาคุณไหม ก็ต้องบอกว่าทุกๆวินาทีที่ยังมีลมหายใจ เขาคิดเรื่องของการกลับหาคุณอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ คำทำนายสุดปังขนาดนี้นะคะ อย่าลืมกดหัวใจสีขาว รับคำทำนายดีๆในวันนี้ ให้คำทำนายดีๆในวันนี้เกิดขึ้นจริง ให้คนของคุณกลับมาหาคุณแบบด่วนๆค่ะ และกดแชร์คลิปนี้ออกไป เพื่อให้พลังงานบวกเกิดขึ้นกับคุณ และช่วยให้เขากลับมาหาคุณแบบฉ่ำๆนะคะ ยังไงก็ต้องกลับมาสยบแทบเท้าคุณ เพราะว่าเขาอ่ะจะรักคุณคิดถึงคุณจนทนไม่ไหวนะคะอ่ะอย่าลืมกดสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ หัวใจสีขาวอย่างที่ควีนบอกไปค่ะ และก่อนจากกันวันนี้นะคะ ใครฟังแล้วคิดเห็นยังไง สามารถคอมเมนต์บอกได้ หรือว่าถ้าอยากเห็น topic ไหนในช่อง Queen H นะคะ ก็คอมเมนต์บอกได้ด้วยเช่นกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Super Thanks เป็นค่าครูให้กันและกันด้วยนะคะ เงินที่ได้ตรงส่วนนี้แบ่งไปทำบุญค่ะ และถ้าใครที่อยากได้ที่ปรึกษาเป็นการส่วนตัวนะคะ อยากรู้ว่าเขาคิดยังไงกับคุณ รักคุณไหมจะกลับมาหรือเปล่านะคะ หรือแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ เลือกควีนเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวของคุณ เลือกควีนเป็นกุนซือส่วนตัวของคุณค่ะ แล้วเรามาปลดล็อกชีวิตพลิกตัวตนเพื่อสร้างความสำเร็จในแบบที่คุณต้องการค่ะ หลังไมค์มาโค้ชมาดูดวงมาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ส่วนครั้งหน้าจะเป็นคลิป Pick a Card หัวข้อไหนนั้น รอลุ้นแบบจุกๆได้ค่ะ ควีนหวังว่าทุกคนจะ enjoy watching this video ค่ะ May the force be with you all ค่ะ จะ have a good day have a great day ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่สองนะคะ ใครก็ตามที่เลือกภาพนี้เลยนะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่า คนที่ห่างกันไป คนที่เงียบหายไป คนที่คุณรอคอย เขาคิดจะกลับมาหาคุณหรือเปล่าคะหรือว่าเขาในตอนนี้คิดอะไรกับคุณอยู่บ้าง มาเจาะใจเขาแบบจุกๆ ไปพร้อมกับ Queen H ได้เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Super Thanks เป็นค่าครูให้กันและกันด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่กด subscribe ในวันนี้นะคะ don't forget to subscribe me below นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากช่องของ Queen ค่ะ และถ้าใครที่อยากเช็คดวงส่วนตัวด้วยกันอยากขอคำปรึกษาอยากโค้ชอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ หลังไมค์มาหารือมาพูดคุยกับ Queen ได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ Queen ขอเป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์ที่จะช่วยทุกคนไขข้อสงสัยและมีพลังงานบวกกลับไป การันตีด้วยประสบการณ์การช่วยเหลือคนมากกว่า สองหมื่น คนทั่วโลกค่ะ หลังไมค์มาพูดคุยกับควีนได้นะคะ So if you're ready นะคะควีนมีไพ่อยู่ในมือเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าคำทำนายเป็นอย่างไรบ้างค่ะสำหรับไพ่ที่ได้รับนะคะอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างค่ะ เบื้องต้นเลยนะคะควีนรู้สึกถึง energy ของคนที่ไปไปกับกับเด่นมาก มันกล่าวคือเคยคุยกันแล้วห่างกันไปแล้วกลับมาคุยกันใหม่ แล้วมันเป็นอยู่ในลูปประมาณเนี้ยอยู่เรื่อยๆนะคะ ไม่สามารถตัดขาดกันได้ค่ะ ซึ่งคุณเองนะคะก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมมันถึงแบบตัดกันไม่ขาดค่ะ และบางคนในที่นี้นะคะก็อาจจะมีความผูกพันกันทางจิตวิญญาณค่ะ กล่าวคือในอดีตชาติเนี่ยได้ทำบางอย่างร่วมกันมานะคะ เป็นสายสัมพันธ์ที่ผูกโยงกันค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นกรรมที่ดีนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นกรรมที่ไม่ดีก็ได้ ตรงนี้เนี่ยก็ต้องไป ตามหากับตัวเองแล้วนะคะ ไปสำรวจกับตัวเองแล้วเนาะว่าความสัมพันธ์ที่คุณคุยกับเขาเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเป็น healthy relationship or toxic relationship ค่ะ ถ้าเป็น healthy relationship นะคะ ก็มีโอกาสสูงมากที่จะเป็น soulmate กัน หรือว่า twin flame กันค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น toxic relationship นะคะ apparently ว่า this is karmic เนาะก็คือเป็นคู่เวรคู่กรรม ดังนั้นเนี่ยเป็นหน้าที่ของคุณนะคะที่ต้องสำรวจตัวเองแบบฉ่ำๆแบบละเอียดเลยนะคะ จะได้รู้ว่านี่เป็นความสัมพันธ์แบบไหนกันแน่ แต่ whatsoever ค่ะ สิ่งนี้เนี่ยไม่ได้จะสำคัญเท่ากับสิ่งที่ควีนกำลังจะตอบนะคะ เรามาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะคือ The Judgment ค่ะ ใบที่สองนะคะคือ Queen of Wands ค่ะ และใบสุดท้ายนะคะคือ Ace of Wands ค่ะ คุณอาจจะเปลี่ยนแฟนมาแล้วหลายคนแต่ก็ยังนึกถึงเขาอยู่ค่ะ หรือว่าตัวเขาเองนะคะ ในตอนนี้เนี่ยอาจจะมีไปเดทกับคนใหม่นะคะ ไปคุยกับคนใหม่ แต่ว่าเขาก็ไม่สามารถสลัดคุณออกไปจากหัวได้ค่ะ ทุกวันนี้นะคะพวกคุณทั้งคู่ยังเป็นเพื่อนกันบนโซเชียลมีเดียอยู่ค่ะ และควีนก็เห็นว่ามีการส่องกันไปส่องกันมา reply story สำหรับบางคนค่ะ เขามองว่าในตอนนี้นะคะ คุณเป็นผู้หญิงที่เก่งและแกร่งและเซ็กซี่มากๆค่ะ และ ความทรงจำดีๆ ระหว่างคุณและเขามันมักจะมาในตอนที่เวลาเขาไปคุยกับคนอื่นนะคะ แล้วก็ค้นพบว่ามันไม่ใช่อะไรเงี้ยนะ เหมือนคุณคือ the best for him อะไรเงี้ยค่ะ จริงๆการที่คุณหรือเขาลองไปเปิดใจคุยกับคนใหม่ๆนะคะ มันก็ดีนะ เพราะว่ามันได้ข้อเปรียบเทียบบางอย่างมาค่ะ ซึ่งแน่นอนว่ามันได้ข้อเปรียบเทียบในทิศทางที่ดีที่ว่า no one else compare to you ค่ะ ไม่มีใครที่จะเทียบเท่าได้กับคุณได้นะคะ เพราะว่าใน finally แล้วผู้หญิงทุกคนที่เขาได้ใกล้ชิด หรือว่าได้พูดคุยค่ะ คุณคือ the best for him number one for him เลยนะคะ ในทุกๆเรื่องค่ะ รูปลักษณ์ ทัศนคติ ความเป็น girl boss นะคะ ความที่เป็น independent ความเก่งกาจ ความฉลาด ทุกอย่างคือคุณเหนือกว่าคนอื่นๆเลยนะคะ และเขาประทับใจในตัวคุณมากค่ะ ควีนรู้สึกว่า เขาคิดถึงคุณนะคะ และถ้าเกิดว่านะตอนนี้คุณไปออกเดทกับคนใหม่นะคะ คุณลงโซเชียลมีเดีย มีคนเข้ามาจีบคุณค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นในใจของเขานะคะ คือความ jealous ความหึงหวงค่ะ และความปรารถนาความต้องการที่อยากจะครอบครองคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะควีนพูดมาขนาดนี้แล้วนะคุณต้องรู้คำตอบแล้วแหละว่าเขามีความคิดของการอยากจะกลับมานะคะ อยู่ตลอดเวลา และใบสุดท้าย confirm ว่าจริงค่ะ คุณเห็นไหม การโอบกอดอีกครั้งหนึ่ง และควีนว่ามันจะไม่ใช่แค่ความคิด แต่มันจะเป็นสิ่งที่มี possibility ในการที่จะเกิดขึ้นอย่างแท้จริงค่ะ เพราะว่าเขาจะคิดถึงคุณมากๆนะคะ และเขาอยากจะโอบกอดคุณ เขาอยากที่จะใกล้ชิดกับคุณให้มากๆนะคะ แล้วก็เขาชอบคุณจริงๆค่ะ I like you the most. You're the one for him. That's so cute. ควีนก็เลยอยากจะบอกว่าเขาไม่ได้แค่คิดที่อยากจะกลับมา แต่เขาคิดและลงมือทำค่ะ ควีนเห็นว่าเขาจะ take action soon เพราะพวกคุณทั้งคู่นะคะ มีดวงชะตากันมาค่ะ อย่างที่ควีนเกริ่นไปตอนต้นนะ ไปสำรวจดูคบกันแล้วคุยกันแล้วมันมีความ healthy หรือว่ามีความ toxic มากกว่ากัน และนั่นแหละค่ะ มันจะมีการกลับมาที่เกิดขึ้นค่ะ เพราะมันมีสายใยบางๆที่เชื่อมอยู่ ยิ่งถ้าเกิดว่าคุณทำให้เขาเห็นว่าคุณมีตัวเลือกมากเท่าไหร่ ยิ่งเป็นแรงกระตุ้นที่ทำให้เขาอยากกลับมาหาคุณมากขึ้นเท่านั้นค่ะ และเขาจะทำมันจริงๆค่ะ สิ่งที่ควีนตอบคนที่เลือกกองที่สอง มันไม่ได้แค่ความคิดว่าอยากจะกลับมาหรือไม่ แต่มันคือสิ่งที่มีแนวโน้มว่าเขาไม่ใช่แค่คิด และเขาจะ take action ในการ come back to you actually ค่ะคำทำนายสุดปังขนาดนี้นะคะ อย่าลืมกดหัวใจสีขาว รับคำทำนายดีๆในวันนี้ ให้คำทำนายดีๆในวันนี้เกิดขึ้นจริง ให้คนของคุณกลับมาหาคุณแบบด่วนๆค่ะ และกดแชร์คลิปนี้ออกไป เพื่อให้พลังงานบวกเกิดขึ้นกับคุณ และช่วยให้เขากลับมาหาคุณแบบฉ่ำๆนะคะ ยังไงก็ต้องกลับมาสยบแทบเท้าคุณ เพราะว่าเขาอ่ะจะรักคุณคิดถึงคุณจนทนไม่ไหวนะคะอ่ะอย่าลืมกดสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ หัวใจสีขาวอย่างที่ควีนบอกไปค่ะ และก่อนจากกันวันนี้นะคะ ใครฟังแล้วคิดเห็นยังไง สามารถคอมเมนต์บอกได้ หรือว่าถ้าอยากเห็น topic ไหนในช่อง Queen H นะคะ ก็คอมเมนต์บอกได้ด้วยเช่นกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Super Thanks เป็นค่าครูให้กันและกันด้วยนะคะ เงินที่ได้ตรงส่วนนี้แบ่งไปทำบุญค่ะ และถ้าใครที่อยากได้ที่ปรึกษาเป็นการส่วนตัวนะคะ อยากรู้ว่าเขาคิดยังไงกับคุณ รักคุณไหมจะกลับมาหรือเปล่านะคะ หรือแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ เลือกควีนเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวของคุณ เลือกควีนเป็นกุนซือส่วนตัวของคุณค่ะ แล้วเรามาปลดล็อกชีวิตพลิกตัวตนเพื่อสร้างความสำเร็จในแบบที่คุณต้องการค่ะ หลังไมค์มาโค้ชมาดูดวงมาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ส่วนครั้งหน้าจะเป็นคลิป Pick a Card หัวข้อไหนนั้น รอลุ้นแบบจุกๆได้ค่ะ ควีนหวังว่าทุกคนจะ enjoy watching this video ค่ะ May the force be with you all ค่ะ จะ have a good day.
Have a great day ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่สามนะคะ ใครก็ตามที่เลือกภาพนี้เลยนะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่า คนที่ห่างกันไป คนที่เงียบหายไป คนที่คุณรอคอย เขาคิดจะกลับมาหาคุณหรือเปล่าคะหรือว่าเขาในตอนนี้คิดอะไรกับคุณอยู่บ้าง มาเจาะใจเขาแบบจุกๆ ไปพร้อมกับ Queen H ได้เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Super Thanks เป็นค่าครูให้กันและกันด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่กด subscribe ในวันนี้นะคะ don't forget to subscribe me below นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากช่องของ Queen ค่ะ และถ้าใครที่อยากเช็คดวงส่วนตัวด้วยกันอยากขอคำปรึกษาอยากโค้ชอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ หลังไมค์มาหารือมาพูดคุยกับ Queen ได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ Queen ขอเป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์ที่จะช่วยทุกคนไขข้อสงสัยและมีพลังงานบวกกลับไป การันตีด้วยประสบการณ์การช่วยเหลือคนมากกว่า สองหมื่น คนทั่วโลกค่ะ หลังไมค์มาพูดคุยกับ Queen ได้นะคะ so if you're ready นะคะ Queen มีไพ่อยู่ในมือเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าคำทำนายเป็นอย่างไรบ้างค่ะสำหรับไพ่ที่ได้รับนะคะอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรค่ะ เบื้องต้นเลยนะคะควีนรู้สึกถึง energy ของคนที่เพิ่งจะห่างกันไปค่ะ และคุณคิดถึงเขามากๆนะคะมาทำให้คุณคิดมากอึดอัดหรือว่าไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่องของคนของคุณค่ะ คุณไม่แน่ใจว่าพวกคุณทั้งคู่เนี่ยจะได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า คุณคิดไม่ตกถึงเรื่องของเขานะคะ คิดแล้วคิดอีกคิดไม่หยุดหย่อน และการหลับตานอนให้หลับสนิทนั้นกลายเป็นเรื่องที่ยากมากค่ะ ควีนรู้สึกว่าบางคนในที่นี้อาจจะเดทอยู่กับคนต่างชาติคนทางไกลจากถิ่นต่างแดนค่ะ แต่ควีนรู้สึกถึง energy ของชาวเอเชียค่อนข้างโดดเด่น แต่เอเชียในที่นี้เนี่ยอาจจะเป็น American born Chinese ก็ได้นะคะ คือแบบ Asian ที่อยู่ในยุโรปหรือว่าอเมริกา แต่ควีนรู้สึกถึงเกาหลีจีนญี่ปุ่น มาเลเซียค่อนข้างโดดเด่นค่ะ ควีนรู้สึกว่า คุณคิดถึงเขานะคะ และภาวนาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เขากลับมาหาคุณค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูใน part ของเขาดีกว่าว่าคำอธิษฐานของคุณส่งตรงถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระแม่ลักษมีหรือเปล่า <laughs> ว่ามันเป็นยังไง มันคิดที่อยากจะกลับหาคุณหรือเปล่านะคะ You got the first one นะคะก็คือ The Wands ค่ะ The next card นะคะก็คือ Knight of Swords ค่ะ และ the last one เลยคือ Knight of Cups นะคะ เขาเป็นคนที่ใจแข็งแล้วก็เด็ดเดี่ยวมากๆเลยค่ะ และการที่เขาเลือกที่จะหันหลังให้กับคุณ มันคือความตั้งใจของเขาจริงๆ ว่าเขาต้องการที่จะเดินไปข้างหน้า move forward move on from you ค่ะ แต่คุณเชื่อไหมคะ ตั้งแต่วินาทีที่เขาตัดสินใจหันหลังให้กับคุณนะคะ หรือไม่ไปต่อกับคุณค่ะ It is sleepless night มันคือค่ำคืนที่นอนไม่หลับไม่ต่างจากคุณค่ะ หลับตานอนก็คุณคิดถึงคุณ ตื่นมาก็เห็นแต่ภาพคุณอยู่ในหัว มันเมื่อไหร่กันนะที่คุณเข้ามามีอิทธิพลต่อหัวใจของเขาได้มากขนาดนี้ ทั้งที่จริงเขาแน่ใจกับตัวเองแล้วว่า การไม่มีคุณมันอาจจะ better กว่า การที่เราต่างคนต่างอยู่อาจจะทำให้เขาได้ไปใช้ชีวิตได้พบกับคนใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งมีเวลาที่ได้โฟกัสกับเรื่องของงาน เรื่องของตัวเอง แต่เขากลับรู้สึกผิดที่เขาได้ทำแบบนี้กับคุณ และเขารู้สึกคิดถึงคุณมากๆ เขาคิดถึงคุณจริงๆนะคะ และการที่เขาเลือกที่จะหันหลังให้กับคุณนั้น มันเริ่มทำให้เขาคิดได้ว่าอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ไม่ถูกต้อง อาจจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดมหันต์ และมันเหมือนกับว่าเขากำลังโยนไดมอนด์ลงไปในคลองในทะเล ในมหาสมุทรก้นบึ้งลึกที่ไม่อาจควานหาได้ และเพชรเม็ดนี้ดันล้ำค่ามากๆต่อจิตใจของเขาค่ะ ดังนั้นที่ถามว่าเขามีความคิดอยากจะกลับมาไหม เขามีแน่นอน และมีโอกาสสูงที่เขาจะกลับมาด้วยค่ะ เพราะหลังจากที่เขาได้หันหลังให้กับคุณ แต่เขาไม่สามารถ move on from you หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ มันทำให้เขาคิดทบทวนถึงเรื่องราวต่างๆ และวิธีการในการที่จะกลับมาหาคุณ ให้ได้ดีที่สุด และกลับมาเป็นโอปป้าที่รักของคุณค่ะ บางคนในที่นี้อาจจะเดทอยู่กับคนที่มีกิจกรรมแบบ adventure หรือว่าคนที่โรแมนติกมากๆ คนที่ชอบอ่านหนังสือทำกับข้าว หรือว่าขี่ม้านะคะ กิจกรรมแบบไฮโซแชร์เบิลอันดับหนึ่งควีนสัมผัสได้นะคะว่าคนของคุณนะคะ เขาคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา และเขาอยากกลับมาหาคุณจริงๆ และควีนเชื่อว่าในช่วงเวลาที่ไม่ได้คุยกันไม่ว่าจะเป็น เก้า เดือน เก้า วัน หรือ เก้า สัปดาห์ เขาคิดเรื่องของการอยากกลับมาโดยตลอด และเขามีโอกาสสูงมากที่จะทำมัน และการกลับมาของเขามีโอกาสที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้ดีขึ้น เพราะเขาได้เรียนรู้แล้วว่า คุณคือเพชรเม็ดงามในหัวใจของเขา และเป็นแสงสว่างที่จุดประกายเขาในวันที่มืดมนค่ะ ถ้าถามว่าเขามีความคิดอยากจะกลับมาไหม more than หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะคำทำนายสุดปังขนาดนี้นะคะ อย่าลืมกดหัวใจสีขาว รับคำทำนายดีๆในวันนี้ ให้คำทำนายดีๆในวันนี้เกิดขึ้นจริง ให้คนของคุณกลับมาหาคุณแบบด่วนๆค่ะ และกดแชร์คลิปนี้ออกไป เพื่อให้พลังงานบวกเกิดขึ้นกับคุณ และช่วยให้เขากลับมาหาคุณแบบฉ่ำๆนะคะ ยังไงก็ต้องกลับมาสยบแทบเท้าคุณ เพราะว่าเขาอ่ะจะรักคุณคิดถึงคุณจนทนไม่ไหวนะคะอ่ะอย่าลืมกดสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ หัวใจสีขาวอย่างที่ควีนบอกไปค่ะ และก่อนจากกันวันนี้นะคะ ใครฟังแล้วคิดเห็นยังไง สามารถคอมเมนต์บอกได้ หรือว่าถ้าอยากเห็น topic ไหนในช่อง Queen H นะคะ ก็คอมเมนต์บอกได้ด้วยเช่นกันค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Super Thanks เป็นค่าครูให้กันและกันด้วยนะคะ เงินที่ได้ตรงส่วนนี้แบ่งไปทำบุญค่ะ และถ้าใครที่อยากได้ที่ปรึกษาเป็นการส่วนตัวนะคะ อยากรู้ว่าเขาคิดยังไงกับคุณ รักคุณไหมจะกลับมาหรือเปล่านะคะ หรือแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ เลือกควีนเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวของคุณ เลือกควีนเป็นกุนซือส่วนตัวของคุณค่ะ แล้วเรามาปลดล็อกชีวิตพลิกตัวตนเพื่อสร้างความสำเร็จในแบบที่คุณต้องการค่ะ หลังไมค์มาโค้ชมาดูดวงมาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ส่วนครั้งหน้าจะเป็นคลิป Pick a Card หัวข้อไหนนั้น รอลุ้นแบบจุกๆได้ค่ะ ควีนหวังว่าทุกคนจะ enjoy watching this video ค่ะ May the force be with you all ค่ะ จะ have a good day have a great day ค่ะ